มาเห็นกล้วยหักครับลมแห้งหลาย กล้วยหอมทองครับ หักคอรอเลยครับ บ่ได้ค้ำไว้ มีแต่ลมครับลมแห้งหลาย กล้วยหักคอรอครับ ลมแห้งหลาย นี่ก็แม่น ต้นโกโก้ครับ กำลังติดหน่วยน้อยๆอ้อมต้นเลยครับ เห็นแต่กกขึ้นไป เห็นขึ้นไปตลอดเลยครับ ต้น โกโก้ติดลูกนำลำต้น